ครับ
TikTok อะไรมาก็ตามนั้นแหละครับคือผู้บังคับหน่วยทุกระดับชั้นต้องลงไปเป็นตัวอย่างเขาแล้วก็ไปให้ความเชื่อมั่น
ครับ
ไปถามสารทุกข์สุขดิบเขาไปตรวจเยี่ยมปัญหาข้อข้องต่างๆทุกคนเนี่ยลงไปหลายชีวิตเนี่ยมันจะมีปัญหาไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่เราต้องทำได้คือความเป็นผู้นำความเป็น พาน้องๆทหารให้ทราบว่าเขาทำตรงนี้เพื่อประเทศชาติ เพื่อแผ่นดินเกิดของเขาเขาได้ทำหน้าที่
ครับ
อย่างดีที่สุด เพื่อเป็นตัวแทนพี่น้องคนไทยทุกคนเพื่อรักษาอธิปไตยตรงนี้
ครับ
มันอยู่ที่พฤติกรรมและคำพูดของผู้บัญชาทุกระดับที่จะช่วยกัน ดูแลน้องๆไปจนถึง น้องๆพลทหารทั้งอาสาสมัครทหารพราน
ครับ
กำลังตชด.ที่อยู่ในพื้นที่เราก็บูรณาการร่วมกันอยู่แล้ว
ครับสรุปง่ายๆก็คือทำให้ดูอยู่ให้เห็นนั่นเองนะครับว่าพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เคียงคู่